สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายต้อยบ้านนอกสิพาไทย ทำพาย่างเลาะตลาดย่างเล่นตลาดเด้อพี่น้องเด้อ มาซื้อกับข้าวกับข้าวก็หลายหลาย สิพา สิพาชมตลาดว่ามีหยังแหน่ หลายอันหลายแนว แนวอยากแนวกินตลาดสดทุ่งฝนเฮาจ้ะ ก็มีปลา มีปูหลายอย่างหลายแนว ถ้าผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณหลายๆนะจ้า ที่เข้ามาชมคลิปยายต้อย สิพาชมตลาดเพิ่นได้ย่างตลาดเห็นบ่ ตลาดสดแนวกินหลายหลาย ปูปลา มีเบิดซุแนวแนวกินตลาดสดทุ่งฝนเฮา มื้อนี้ก็ เป็นวันที่ยี่สิบสอง วันที่ยี่สิบสองเดือนธันวา ตลาดสด มะเขือเทศค่ะโลเท่าไหร่แม่เจ๊เดี๋ยวนี้ ป้าถามโลร้อย คือ
โลละเศร้าบาท
เออ ปลาคอใหญ่ โลเท่าไหร่ล่ะจ้า
โลละร้อยแปดสิบจ้า
โอ้ยบ่แพงต้นน่ะ พอซื้อพอซื้อเนาะ โลละร้อยแปดสิบ ปลาคอใหญ่พี่น้องเพิ่นไปสาปลามา อีแต่ตัวใหญ่ๆพุ่นล่ะ อันนั้น อันนั้นตัวน้อยลงไป อันนี้ ตัวละร้อยแปดสิบ ตัวบักใหญ่เลยเด้พุ่นน่ะ เขาบ่กินบักพริกสดติ เออ คุณน่ะพี่น้องเทิงผักเทิงหญ้าหลาย เตี้ย ข้าวโพดพันเบิดบ่ลูกพี่ ข้าวโพดพันเบิดติ
หมดเท่านี้ล่ะแม่
เตี้ย
เออหมดเท่านี้ล่ะ
เอ้ย โพดโพ บวบ เขาเอาผู้ละร้อยติ เอาผู้ละร้อย เออ โอ้ยตัวบักใหญ่มึงเนี่ย มึงในป่า ปลาตัวใหญ่สิแซ่บๆเด้อมัน อืม
รอบป่ามันนึง
เออคุณน่ะ หน่อไม้สด บักอื้อน้อย หมักถั่ว อื้อจานละสิบบาทบ่ อื้อจานละสิบบาทบ่
สามจานห้าสิบ
เออ ซุปหน่อไม้โอ้ย
ไม่ไม่ไฟกระสูงละเก้าสาม
บ่ได้ลุงเนตรเนาะลืมเว้าสู่ลุงเนตรฟัง
มันจะมาท่านมาเอาตัวมันซื้อไว้
เพิ่นซื้อไว้อยู่บ่โอ้
ไม่สามถุงลูก
เพิ่นซื้อไว้อยู่แม่นบ่ เออเออ
ไหนคะ
เพิ่นซื้อไว้แต่หึงล่ะยาย
ร้อยห้านี่เอาร้อยสามใส่
กบ
พวกอ่อนๆก็มีเอาพวกเออหมูหมูร้อยห้าเอาร้อยสามสิบทุกตัวจ้ะนี่จะเหลือสอง
ป๊าด อันนี้แม่นห้วยไข่ ห้วยไข่
นี่เก็บบ้านเหลือตัวเดียวนั่นเป็นสามสายนี่ก็สามสายนี่ก็สามสาย เหลือสองห้านะ
ถุงเท่าใดเห็ดเฟียง
คะ
เห็ดเฟียงถุงละบาท
ห้าสิบบาทค่ะ
โอ้ถุงละห้าสิบ
เอาร้อยสามสิบบาท อันนี้เจ็ดลูก ให้ร้อยสามสิบบาททุกตัวเลย
ผู้ใด ผู้ใดยาย
นี่เก็บบ้านแค่เหลือสามสายเขานั่น ไอ้บ้านแค่เหลือตัวเดียว
ติ
เอาร้อยสามสิบเอง
ติ
ร้อยสามสิบนึง
ย่างรอตลาดพี่น้องผัก ผักกะไร บักนาวอีหยัง มันด้วยเยอะ ซื้ออะไร
หาไก่ก็จะกินต้มไก่
ดิ
นี่แต่สามสายพันธุ์
ติจะเอาใกล้บ้านวะ
แต่ใกล้ๆบ้านน่ะมันบ่เปลี่ยน
ติ
อืมบ่เปลี่ยน
โอ้
เบิดการที่เราเครื่องกระสอบ
<laughs> ต้มนะติ ต้มตลาดพี่น้อง ย่างเลาะ นะให้บักทันมันก็แซ่บ หวานเย็น ขายยังละหวานเย็น <laughs>
ขายผักขายมะฮุ่งขายกระปู
ติ โอ้ยกระปูเจ้าติหวาน ถุงเท่าใดล่ะ
ห้าสิบ
เออไปขุดยามใดล่ะอีแม่
มือนี่ล่ะ
ติ
มันแต่ว่านี่แกง
ติ ใครยืนบ่ฮ้อนเนาะ หนาวเนาะ
แกงมามันฮ้อน
เออ ขุดแต่เช้า <laughs> เขาห่มผัดฮ้อนออกแดดผัดหนาว เขาเขาก็งาม
ไอ้นี่ก็เอามาแซ่บบ้านผู้คนด้วยนะคนนั้น ข้ามหลังบ้านไป
แมง
ใส่กล่องไว้
อันนี้เป็นแมง
เออ
ได้อย่างหากะมาหวะ
มันจะมา
เออไปแมงกีเต่า
บ้านร้าน
แมงกีเต่าแล้วก็หมักหอย
ร้านจะเอาดินผมไปเลยเหรอ
มีสุแนว
เป็นป้า
เออ
ไปแล้วเอาดินผม
งามเนาะ
โลนะคุณแม่ มันเอาดินผมมาแล้วมันเอาเกิดมาแล้ว
เดินชมตลาดสดทุ่งฝนจ้า <laughs> เซลฟี่ <laughs> ผักสดๆใหม่ๆงามๆเลยจ้ะ เป็นยังไงคะ เรื่อยๆค่ะ
ช่วงนี้แห้ง แห้งแต่ว่าแต่แต่ก็ได้คำชมเยอะอยู่
เอ
ใช่แต่ว่าเราไม่ค่อยได้โพสต์แต่ว่า
เออ
แต่ว่า
ทำไม
เขาก็ชมเรามา
เออเออ
เขานะไม่ใช่เพื่อน
เออ
เอ ไอ
เออ เอาก็ดีเลยเด้อเขาย่องเด้อ
ค่ะเยี่ยมมากคุณโน่นคุณนี่
เออ
เออมือสองมือก็เยี่ยมมากค่ะแล้วเธอกับสองนั่นได้มือนั่นกะแบบเยี่ยมมากคลิปดีคุณจังสินะ
เออเออแสดงว่าเขาดันด้วยนะ
ถือว่า
เออ
ก็ถือว่าโอเค
นั่นแหละเขาดัน
ค่ะ
ไข่ปิ้งอันนั้นทำอะไรอ่ะ
ปั้นขนมค่ะเตรียมลงพรุ่งนี้
โอ้ ทำไปด้วย
ก็ถือว่าโอเคอยู่
โอเค โอเคค่ะปังๆนะจ๊ะ
ค่ะ
ปังๆนะจ๊ะขอให้ยอดวิวทะลุทะลวง
มีแต่มีแต่ถ่ายไว้แล้วก็ไปคาดเอาใหม่เด้
<laughs> สั้นก็ได้
ถ่ายไว้เก็บไว้เก็บไว้แล้วก็คาดเอาใหม่
ว่า
ค่ะ
<laughs> หาซื้อซื้อซื้อ ซื้ออะไร เอ้ามื้ออื่นวันศีลดิเนาะ มื้ออื่นวันพระบ่แม่เฮา พรุ่งนี้วันพระเนาะ
วันนี้วันโกนค่ะ
เออก็เลยมีดอกไม้อู้หอมห่วยๆอยู่
เอาเลยเอาเลย
อืม อืม เดินชมตลาดอันนี้จะเป็นกับข้าวสำเร็จพี่น้องข้าวสำเร็จ มีทุกอย่างมีป่นปูป่นปลา ส้มผัก
นับไป
แกงเห็ด
นับไปแล้วกัน
อืม มีทุกอย่างที่เราต้องการจะกิน แม่นบ่
แม่นค่ะ
แล้วบ่ทันได้ยืนยันถาม
สามร้อยเทียม
<laughs> มาเยี่ยมผลไม้ เอาเอาอันอันอยู่นี่เพิ่นไปย้ายไปไสล่ะ
แม่น
ติ เออ
แต่มันเอาอัน ไม่กินเขียวมั้ง ไม่ค่ะแล้วนี่
แอปเปิ้ลแม่จะไปล้างรถก่อนเด้อ แม่จะไปล้างรถก่อนเด้อ ผักสดๆเยอะแยะเลยพี่น้องพุ่นน่ะ วันนี้มีดอกไม้มื้ออื่นวันพระ อาจจะมีดอกไม้ สวยงามมู ดอกไม้สวยงามมากเลย ดอกไม้สวยงามมากเลยโอ้ยกะหล่ำมางามแท้ โอ้ผักสดผักสดหลายค่ะ คุณนะกะหล่ำ สวยจังเลย <laughs> อ้าวไฟอีกแล้ว คนอิหยังมาใหญ่คักใหญ่เนี่ย
เอาคนใหญ่เนาะ
คนว่าคือบ่น้อย
มันจะได้ใหญ่ๆเนาะ
ใหญ่คักแน่
แน่ใจ
จะตายแล้วอยู่ของ
เอาเอามาโซ่ลงดู
เอาไม่ใหญ่ไม่เบิ่งดู เอาไม่เบิ่งดู
หลานใหญ่
เพิ่นก็โพใหญ่
บ่แม่นมันเสียหมดแล้วบ่
ใหญ่ๆสั่นติ เขาลืมไปแล้ว
น่าจะบอกแต่ผมก็จะบอกเนี่ย ของใจยี่บอก
เขาลืมไปแล้ว อ้าวบักนี้คืองามแท้นะ เนี่ย
ของบ้านนี่แม่
ฮะ
เป็นของบ้าน
พี่ จานเท่าไหร่ล่ะ
จานละเก้า
อู้ยงามเนาะมึงเนี่ย เป็นตะต้มแซ่บเดี๋ยวไปคลิปกันรอกัน <laughs> สวัสดีค่ะแม่ค้าคนสวย
นะคะ
<laughs>
เพิ่งช่วยนะ
โอเคค่ะสักครู่ค่ะ เอา
โอ้ยเห็นอยู่ไสกันเซลฟี่เซลดาอยู่ มันสิดังมันสิดังนะมันสิดัง
มึงเห็นปะมึงไปฟาดอยู่นั่นก่อนมึงลองคลิป ฮะเด้ ไปเบิ่งกันเด้อ ไปลูก
ถุงละห้าสิบ
อืม
เอาไปดิ้นข้าวเจ้า
ป๊าดเฮ็ดดีไปแล้ว
แม่นบ่มีผู้เอาข่อยเอาแล้วปานนี้น่ะข่อยอยาก
บ่ได้คั่วยากเลย เออ
เท่าไหร่ไพ่
เออ
เท่าไหร่ ฮะ
แต่งก็เยอะ
สองร้อยห้า
เอาสองร้อย
ตีสี่ไว้
สองร้อยห้า
จ้างแล้วก็อ่อนบด
เออเป็นปลาเค็งอันนี้ไปเป็น นี่เป็นปลาเค็ง
ไปพอดีเราเงิน เอาเงินมาให้เขาอีกเราซื้อมา
เออ
สองร้อยห้าสิบอันนั้นสองร้อยห้าสิบ
เอา เด้ เออ ซื้อปลาซื้อผัก เต็มอยู่พี่น้องซื้อ แนวกินบ่จักอึด ปูปลาตัวใหญ่ๆตลาดสดทุ่งฝนเฮาเด้อจ้าเด้อผู้ใดมาก็แวะมา มาซื้อมาหา ปลาก็บ่แพง ปลาก็ไม่แพง พูดน่ะ ตัวใหญ่ๆ พูดน่ะ ขายโพด เขาเจ้ากำลังเลือกซื้อปลา พูดน่ะอู้ตัวบักใหญ่ พูดน่ะ
ขายตั้งมันถือเนาะเกิดสิได้ ขายแม่ยังสามเท่า
<laughs>
ได้
เออ
สามสิบกว่าบาท
เออ
ฮะ
เอามือได้ไม่กิน
ไปใส่ค่อยสิมาเดี๋ยวเนี่ย
หนึ่งนะหนึ่งแซ่บแน่เนาะน่ะ เออ
โอ้โลเท่าไหร่นะ
เออ เออ ไปซาดองใด มีอยู่ เออ เจ้าซื้อจังไหนยาย
ซื้อแต่เก้ากับสามถุงห้าสิบน่ะ
โอ้ยของข่อยเฮ็ดบักใหญ่บ่ได้สั่งได้แซง เออ
มีอยู่บ่
มีอยู่ แต่ว่าก็บ่หลายดอกยายเดี๋ยวสิฝากยายอ้อยมา
เจ้าว่าส่งคนรถมาขาย
ติ
ขายอยู่อันยามมื้อเช้าขายอยู่
ติ
หน้าโรงพยาบาลขายปิ้งไก่ขาย
สามถุงห้าสิบ